หวัดดีพอใจ
เอ้าอิม
สวัสดีค่ะพี่กอล์ฟ
สวัสดีค่ะ
คิดไงมาหาฉันอะ
ก็ฉันคิดถึงคุณขั้นเทพอ่ะ
เพื่อนน้องพอใจเนี่ยน่าจะเป็นนายกนะคะพูดตรงตรง เดี๋ยวพูดทุ่มนี่โพเดียม
อุ้ย
นี่คิดถึงนายขั้นเทพมันมาที่นี่ทำไมยะ
ก็ฉันไลน์หาเขาแล้วเขาก็ไม่ตอบฉันน่ะฉันก็เลยลองมาดูที่นี่เผื่อว่าเขาจะอยู่ พอใจแกพอจะรู้บ้างไหมว่าคุณขั้นเทพเนี่ยเขามีแฟนหรือว่ามีคนที่เขาแอบชอบอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะถามทำไมหรอ
ก็เวลาฉันไลน์อ่ะเขาเหมือนไม่ค่อยอยากคุยกับฉันเลยอ่ะถามคำตอบคำ นี่แกยิ้มทำไมเนี่ย
เฮ้ยเปล่าไม่ได้ยิ้ม ก็นี่ไงกำลังจะบอกแกว่าเนี่ยมันเป็นนิสัยของคนเจ้าชู้ แกอย่าไปยุ่งกับนายขั้นเทพเลยเชื่อฉันดิ
ไม่อ่ะแกก็รู้ว่าฉันชอบเอาชนะ อะไรที่ได้มายากๆเนี่ยฉันยิ่งอยากได้
แกนั่งรออยู่ที่แป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันจะไปโอนเงินที่แบงก์อ่ะเดี๋ยวมารอแป๊บนึงนะ
โอเค
ไอ้เพื่อนบ้าผู้ชายเขาไม่เล่นด้วยตามตื้ออยู่ได้ นายขั้นเทพกำลังมาด้วยทำไงดีวะ
บ่นอะไรป้าหน้าแบน
นี่แล้วมีสิทธิ์อะไรมาเรียกพอใจตามนายขั้นเทพฮะ
คุณนึกว่าชอบเห็นพอได้ยินขั้นเทพมาเรียกแบบนี้ทีไรนี่ขนลุกขนลุก
ไม่ชอบ
เหรอ
บ้า
ไปแล้ว ใครอ่ะ
เพื่อนพอใจ
น่ารักดีนะ
ชอบเหรอ
ก็พอได้อะ
จีบปะล่ะติดต่อให้
มาแปลกเว้ยวันนี้
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป